สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับนัทสิบเก้าศรีปกรณ์และ
บิ๊กเต้ย
ในรายการนัทกระเต้ยเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงดินะครับ
อีพีที่สองนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน
ครับ
อี พี ที่แล้วเราก็เท้าความไปถึงเรื่องของนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าหรือ
อืม ครับ
อี วี นะครับ
อืม
ก็ อี พี ที่สองนี้นะฮะก็ยังคงอยู่กับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์
ครับ
อีวีกันบ้างดีกว่านะฮะ
อืม ครับซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากโดยเฉพาะคนที่ลังเลอยู่นะครับว่าจะซื้อรถ
อ่า อ่า อ่า
อี วี หรือว่าแม้แต่คนที่เพิ่งซื้อรถไปเขาอาจอยากจะรู้ว่าเราเต็นท์เนี่ยจะรับซื้อไหมราคารถ
อืม
อี วี เนี่ยถ้าไปขายเต็นท์มือสองราคาจะเป็นไงราคามันจะตกเยอะไหมหรือราคาจะดีอ่าวันนี้เรามาคุยกับคุณนัทนะครับจาก
อืม
สิบเก้า ศรีปกรณ์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านรถมือสองอ่ะถามคุณนัทก่อนเลย
ในฐานะที่เป็นเต็นท์รถละกันนะ
ใช่ครับเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาพอรถ
อืม
อี วี เนี่ยเริ่มเริ่มบูมขึ้นมามีรถ
อ่า
อี วี เริ่มเข้ามาที่เต็นท์บ้างยัง
ถ้าสำหรับเต็นท์ของเราก็อาจจะมีแวะๆโฉบๆมาตีราคาบ้างแต่ถ้าเป็นเต็นท์ในพรรคพวกนี้เริ่มมีแล้วเริ่มมีซื้อมีขายแล้วแต่ไม่เยอะนะฮะต้องบอกว่าไม่เยอะเพราะ
ครับ อ๋อมีแล้วนะ ครับครับ อ๋อเพราะรถมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งมานะ
เพราะว่าใช่มันเพิ่งเข้ามาส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่ได้ร้อนตังหรือว่าแบบ
รถมันเพิ่งมานะครับ อืม
จะใช้ตังจริงๆส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้จะค่อนข้างมีความพร้อมเรื่องกำลังกำลังทรัพย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นรถยึดอะไรยังไม่ค่อยมี
ครับ ครับ ยังไม่มีนะ
นะเพราะฉะนั้นก็มีบ้างนะที่เขาซื้อขายกันแต่ของเราคืออาจจะแค่โฉบๆมาให้ดูแล้วก็จากไป
อ่าโอเคงั้น
นะ พูดถึงเรื่องราคาใช่ไหมว่าจะร่วงมากแค่ไหน
อืมครับใช่ใช่เออว่ามันเป็นยังไงนะอย่างสมมติผมเพิ่งซื้อรถ
อืม
อี วี มาสักปีหนึ่งหรือไม่ถึงปีด้วยซ้ำแต่เอ้ยขับขับไปอาจจะไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนรถแล้วอ่าเอามาให้มือสองตีราคา
อ่า อืม ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าหลักการรับเข้าการประเมินราคาของเต็นท์จริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับสินค้าทั่วๆไปแหละ
ครับ ครับครับ อืม ครับ
ก็คือเทียบระหว่างแรงซื้อกับแรงขายเนาะก็พ่อค้าก็ต้องเช็คราคาก่อน
อ่าครับผม อืม
ส่วนใหญ่พ่อค้าก็เช็คราคาง่ายๆก็คือตามสื่อ
อ่านะ
โฆษณาทั่วไปเนาะเปิดตามเว็บเหมือนที่เราเปิดนี่แหละ
ครับ เอาเหรอ
เหมือนเหมือนเช็คราคารถ
เอาเหมือนกันเลยเหรอ Google เอา Google
เหมือนเช็คราคารถทั่วไปใช่คือเว็บไซต์ที่เราหาได้ทั่วไปอะนะไปดูว่า
อ๋อ ครับครับ ครับ
รุ่นนี้มีไหมรุ่นนี้มีไหมแต่ว่าอุปสรรคอย่างแรกเลยคือต้องบอกว่ารถ
ครับ
อี วี ในตลาดนี้มันน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเช็คไปตอนนี้ไม่ค่อยเจอ
ไม่เจอนะ
ไม่เจอเพราะฉะนั้นที่เราทำได้คือมันต้องขึ้นอยู่กับการคาดการณ์การพยากรณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับคือต้องอาศัยการคาดเดานิดหนึ่งเช่นสมมุติว่ามี
อ่า ครับ อืม ครับ
อี วี แบรนด์หนึ่งมาตีนะเราก็ต้องดูก่อนว่ารถใหม่เท่าไหร่
ครับผม อ่าโอเค
สมมติรถใหม่หนึ่งล้านใช่ไหม
ล้านหนึ่ง
ใช้ไปปีหนึ่งสมมติใหม่สักสองหมื่นเนาะเราก็ต้อง
ครับ อืมไม่เยอะมาก
ก็ต้องคาดการณ์ก่อนว่า
ครับครับ
รถถ้ารถใหม่ล้านหนึ่งเนี่ยเราจะไปตั้งได้เท่าไหร่
อ่า
สมมติเราจะตั้งสักเจ็ดแสนแปดแสนอะไรเงี้ยเราเราก็ลอง
ครับ
offer ดูว่าเออเราอยากจะได้ margin เท่าไหร่ ก็ลองแหย่ดูแหย่สมมติบิ๊กเต้ยเพิ่งซื้อมาล้านหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งผมเสนอเจ็ดแสนขายไหม
อ่าโอเค ครับครับ ครับผม ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายก็แสดงว่ายังไม่เกิดเป็นราคา
น้อยไป อืม อย่างอย่างอย่าง
เจ็ดแสนสอง เจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนสี่ เจ็ดก็ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยไปเรื่อยก็พอใจกันที่เท่าไหร่อ่าใช่ไหม
อ่า อ่าเขาเรียกว่าจุดที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไม้แรกของแต่ละรุ่นเนี่ยจะค่อนข้างเป็นไม้ที่วัด
ครับผม อืม ยากหน่อยนะ
วัดใจ
วัดใจ
วัดใจเต็นท์นิดนึง
เหมือนเหมือนเล่นโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยเออใช่ไหมอ่าครับครับ
อ่าวัดใจคนขายด้วยว่า ราคาเนี้ยขายไหม
ต้องดูว่ามีขยับตามีอะไรยังไงหรือเปล่าอ่า
อ่าใช่ซึ่งมันก็จะจบที่ราคานึงแหละ
นะ ครับผม
แล้วพอ พ่อค้าหรือเต็นท์ไปวางขายมันก็จะสะท้อนความเป็นจริงแล้วว่า
ครับ
เราไปตั้งเท่านี้ผู้บริโภคที่เล็งรถ
อืม
อี วี ที่เป็นมือสองรับได้แค่ไหน
ครับครับ
สมมติว่าผมซื้อคุณ เจ็ดแสน ผมไปตั้ง เจ็ดแสนห้า
อืม ครับ
อ่าลงวันเดียวโอ้ยคนทักกันเต็มเลย
อืม
แสดงว่าราคาที่ผม offer ไปเนี่ยอาจจะยังขึ้นได้อีก
อ่าใช่ใช่แสดงว่าคุณก็เออ
อ่า แสดง แสดงว่าถ้าคันที่สองมาผมผมเริ่มมี
อ่าใช่ไหม
center แล้วเขาเรียกว่ามีมีเกณฑ์แล้ว
เออเริ่มเริ่มรู้แล้วก็อาจจะไปตั้งที่ว่าเปิดที่เจ็ดแสนห้า
อ่าจะรับเสร็จเจ็ดแสนห้าขายสักแปดแสนดู
อะไรอย่างงี้ อะไรประมาณนี้
อ่าแต่ถ้าผมเกิดแบบว่าซื้อแบบว่าสูงไปผมก็แบบซื้อสมมติว่าซื้อพลาดนะซื้อแปดแสนไปตั้งแปดแสนแปดแสนห้าตั้งแล้วก็ไม่ไปเลยอ่า
เออ ครับซื้อแปดแสน ไม่มีใครเอาเลยไม่มีใครเอาเลยหกเดือนเออ
สุดท้ายอาจจะขายเสมอตัวหรือขายขาดทุนนิดหน่อยผมก็จะรู้แล้วว่าคันต่อไปอ่ะซื้อเจ็ดแสนนิดหน่อยพอ
ครับ ไม่ได้ ใช่ใช่
อ่าก็จะหลักการประมาณนี้นะครับ
ครับฉะนั้นในมุมของคนขายหมายถึงว่าเราเราเป็นลูกค้านะลูกค้ามาขายเนี่ยก็ต้องยังไงดีครับก็ต้องดูว่าเอ้ยเราพอใจที่ราคาเท่าไหร่ที่เต็นท์เสนอมาเราพอใจไหม
อืม อืม อืม
นะครับหรือลองดูว่าที่เราใช้รถไปเนี่ยในในระยะเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยเราใช้มันคุ้มแล้วหรือยัง
อืมอืม
นะสมมุติเราเฮ้ยบางคนรู้สึกว่าอ่ะคุ้มค่าแล้วฉันต้องการเงินแค่นี้แหละเพื่อจะไปดาวน์รถคันต่อไปหรือจะไปเอาไปทำอะไรก็ตามอะนะครับก็ก็สามารถตกลงกับเต็นท์ดูได้นะครับหรือบางคนยังคิดว่าเอ้ยอยากจะได้มากกว่านี้อยากได้น้อยกว่านี้ถ้าเป็นใหม่ๆในช่วงนี้อาจจะยังต่อรองได้แต่พอเวลาผ่านไปใช่ไหมครับของเต็นท์รถมือสองเขาก็คงจะเริ่มมีราคากลางใช่ไหมครับราคากลาง
อืม อืม อืมอืม อืม อืม ถูกต้องคือคือคือต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีราคากลางเพราะว่า
ครับ
ปริมาณของในตลาดมันน้อยเกินไป
อ่าครับ
นะเขาเรียกไม่มี supply ที่จะให้เทียบถูกไหมทุกวันนี้อย่างถ้าบอกว่าบิ๊กเตอร์ใช้รถรุ่นอะไรอยู่นะ
อ่าใช่ อันนี้ใช้ Ford Everest
อ่าเอเวอเรสต์อ่ะบิ๊กเตอร์ขับเข้ามานะสมมติปี
ครับผม ครับ
สองพันสิบแปด มาตีผม
ครับผม
ผมเข้าเว็บไปก็จะโอ้โหมา ยี่สิบสามสิบ คันเพราะฉะนั้น
โอ้เยอะเลย
จะเฉลี่ยได้
อ่า
จะเทียบได้ว่าของคุณไทเทเนียมพัดขับสองล้อไมล์เท่านี้ควรจะให้เท่าไหร่
ครับ อืม อ่าครับผม
ควรจะไปปล่อยเท่าไหร่อันนี้ง่ายแต่สำหรับรถ
อืม ครับ
อี วี ผมบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก
ครับครับ
อาจจะสองสาม ปีเพื่อให้ในตลาดเนี่ยมันมีตัวเทียบมากพอที่จะใช้เป็นเกณฑ์ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้หลายคนก็มาถามว่าเอ้ยซื้อรถ
อืม ครับ นะ
อี วี ขาดทุนแค่ไหน
ครับ
ไม่มีใครรู้
ยังไม่รู้
ทุกเต็นท์ไม่มีใครรู้
ครับ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพึงพอใจทั้งคนซื้อคนขายนะ
ใช่ ครับ
มันจะรู้ก็แค่คนที่เคยเล่นรุ่นนั้นแล้วได้ตังค์หรือเปล่า
อ่านะ
อ่าถ้าได้ก็รู้แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวมาต้องประมาณนี้
เออ ใช่ใช่
อ่ารุ่นนี้ง่ายรุ่นนี้ยากรุ่นนี้
อ๋อ
น่าจะขาดทุนรุ่นนี้น่าจะได้ตังค์
ครับ ครับ
นะครับก็เพราะฉะนั้น อี วี ยังใหม่อยู่ก็ยังไม่ต้องไปกังวลละกัน
อืม จริงๆก็เลยถ้ายังใหม่อยู่ก็ใช้ไปเถอะนะใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อน
<laughs> ใช่ไหม
ใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนใช้มันคุ้มนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองรถใหม่แล้วนะ
ใช้ไป
อี วี เนี่ยเราเราเอาให้คุ้มเราขับไปเชียงใหม่ขับไปภูเก็ตหรือว่าจะไปเที่ยวไปทะเลไปอะไรก็ตามนะครับหรือใช้งานตามปกติใช้ไปครับจนถึงเมื่อกิเลสมา
ถูก ถูก อ่า
เมื่อกิเลสถัดไปมา
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าแล้วราคามันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อ่า ถูกถูกถูกอันนี้แนะนำเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาขายเนี่ยชอบบอกว่าโอ้ยใช้ไม่คุ้มเลยเลยขาดทุนเยอะคือคือเขาใช้น้อยไปไงถ้าคนแบบใช้เยอะเขาก็ถือว่ากำไรใช้
ครับ อืม ครับ อ้าวใช่ กำไรแล้วล่ะนะ
เขาใช้เอาใช้คุ้มแล้วก็ขายแต่บางคนที่แบบใช้ไม่คุ้มอะไรเงี้ยเรามาขายเนี่ยอันนี้อันนี้เข้าใจนะแต่แบบรู้สึกเฟลนิดหน่อยแต่ก็เวลาเขารับเนี่ยเขาก็เทียบกับตามรุ่นตามราคาไงเขาไม่ได้แบบว่าคุณวิ่งไปพันโลแล้วผมจะ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ ผมผมลดแค่พันบาทอะไรเงี้ยเออไม่นะไม่
แบบว่าจะซื้อแพงกว่าคนอื่นเยอะไง มันก็ไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้นนะไม่ได้บวกทีโอ้โหห้าหกหมื่นหรอก
เออครับครับ เออ
มันก็อาจจะมีผลนิดหน่อย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องใช้ใช้เถอะครับไม่ต้องไปกังวลว่าแบบกลัวจะแบบใช้เยอะแล้วแบบเต็นท์จะต่อราคาเยอะอะไรก็
ครับ อืม ครับ
ก็เท่าที่ใช้ก็ใช้เลย
ครับผม
ยิ่งใช้มากยิ่งคุ้มมากขายจะได้ไม่ต้องเสียดายมาก
ใช่ถูกต้องเลยครับ
นะ อ่าวันนี้ก็พอเป็นแนวทางนะสำหรับคนที่จะซื้อ
อืม
อี วีและกังวลเรื่องราคาขายต่อ
ครับ ครับผม
ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเล่นได้เลยนะก็เราก็ยังรับนะทั้งรถทั้งรถ
อืม นะรับซื้อ
อี วี ก็รับนะ
ครับผม
แม้ว่าจะทุกวันนี้ยังไม่มีไม่รู้ว่าจะซื้อเท่าไหร่ก็จะรับไว้ก่อนนะ
<laughs> ก็ขับขับไปที่เต็นท์เขาได้นะฮะถ้าเกิดอยากให้ตีราคาก็ขับไปนะครับเออ
ตีราคาได้นะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ครับ
ยังไงก็ถ้าอยากตีราคาอยากส่งรูปรถนะก็ส่งมาได้เลยที่
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ของเราด้านล่าง แอท หนึ่งเก้า เอส พี เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที
ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้สาระดีๆก็มีให้เช่นเดิมนะเดี๋ยวฝากติดตามใน อี พี หน้าด้วยวันนี้นัทสิบเก้าศิปกรและบิ๊กเต้ยต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการนัดกระเต้ยเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงดิ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.